สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการชูธงประจำวันอังคารที่ 28 พฤษภาคม 2556 กับดิฉันอรุโณทัยศิริบุตรค่ะ กระบวนการในเรื่องของการสกัดแล้วก็ยับยั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา 68 ยังไม่คงหยุดนิ่งนะคะ ในขณะที่ในวันพรุ่งนี้เองก็จะทราบแล้วว่าท่าทีของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในการประชุมกันจะออกมาเป็นแบบไหนอย่างไร แต่ว่าในวันนี้ค่ะทางฝากฝั่งของทีมกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังคงเดินหน้านะคะที่จะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นยุบ 6 พรรคการเมือง รวมไปถึงระงับการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา 68 และ 237 นะคะ นอกจากนี้ค่ะในท่าทีความเคลื่อนไหวของกลุ่มภาคประชาชน รวมไปถึงคนที่รักความยุติธรรมก็ได้ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกันเพื่อที่จะให้ยกเลิกคำร้องของนายสมชายแสวงการ ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นผู้ที่เป็นคนร้องคนแรกในเรื่องของมาตรา 68 นะคะกลุ่มกวป.ก็ไปปักหลักกันตั้งแต่ค่ำวานนี้เพื่อที่จะรอติดตามท่าทีของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดจะมีการปั่นกระแสม็อบสนามหลวง รวมไปถึงกวป. เพื่อที่จะให้เกิดเหตุประทะหรือไม่นะคะ นอกจากนี้ค่ะทางด้านท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังคงเดินหน้าเพื่อที่จะให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นตัวช่วยในการยุติการพิจารณากฎหมาย ในเรื่องของพรบเงินกู้2ล้านล้านบาท แล้วก็พรบปลองดองรวมไปถึงพรบนิรโทษกรรม ที่จะถูกบรรจุวาระการประชุมแล้วก็พิจารณากันต่อ ท้ายที่สุดการพิจารณากฎหมายทั้งหมดที่รัฐบาลตั้งใจจะทำจะต้องยุติที่ศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ วันนี้เราจะพูดคุยกับคุณจตุพรพรหมพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็ไม่น่าเชื่อนะคะคิดว่าในเรื่องของการยื่นในมาตรา 68 น่าจะจบลงที่กลุ่มพันธมิตรเมื่อวานนี้ เพราะว่าในวันพรุ่งนี้อีกแค่วันเดียวศาลรัฐธรรมนูญก็จะมีท่าทีแล้วว่าจะเอาอย่างไรกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา มาในวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ยังคงรับไม้ต่อในการแสดงท่าทีเพื่อที่จะสกัดกั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยไปยื่นให้ศาลยกเลิกการแก้ไขมาตรา 68 แล้วก็ 237 รวมไปถึงให้ยุบพรรค 6 พรรคการเมืองไม่ได้ต่างจากกลุ่มพันธมิตรเลย แล้วก็ให้คุ้มครองชั่วคราวระงับการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งสองมาตราที่ได้บอกไป วิเคราะห์อย่างไรกับท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์วันนี้คะ
คือในกรณีนี้เนี่ยนะครับเปรียบเทียบได้กับกรณี คนมีความเชื่อว่าหวยงวดนี้จะเป็นหวยล็อก เพราะฉะนั้นเนี่ย จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า นะครับหลังจากสวกลุ่ม40กลุ่มต่างๆ4พวก นะครับเข้าไปยื่นก่อนหน้านี้ ที่ศาลรัฐธรรมนูญรับไว้พิจารณา เมื่อวานนี้พันธมิตรเอง ก็ยื่น8ข้อ ไม่อ้างข้อกฎหมายใดๆ แต่ว่าก็ให้ ระงับยับยั้ง นะครับตัดสิทธิ์ยุบพรรค นะครับในจำนวน312คน นะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจว่า นะครับแว่วๆว่าหวยงวดนี้จะเป็นหวยล็อก เพราะฉะนั้นนะครับความจริงก็ไม่ได้มีผลเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น
ค่ะ
แต่พรรคประชาธิปัตย์เองก็ยื่นซ้ำเข้าไปอีก ในประเด็นที่ไม่ได้แตกต่างกัน ผมเองก็เห็นสถานการณ์ อันนี้นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสไปนั่งประชุมร่วม กับคณะยุทธศาสตร์ของพรรค
ค่ะ
เพื่อไทย
เพื่อไทย
นะครับและวงประสานภารกิจ ก็วันพรุ่งนี้ก็ได้มีการนัดหมายกันต่อ ในเวลา 13:30 น.เพื่อที่จะมาติดตามสถานการณ์ของศาลรัฐธรรมนูญ คือในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับส่วนของสภาผู้แทนราษฎร ก็จะมีการประชุมเรื่องพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปี 2557 แต่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้น
ค่ะ
มีนัยยะสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะ นะครับผลของการวินิจฉัยนั้น ซึ่งความจริงแล้วอย่างที่ผมได้อธิบายความเมื่อวานนี้ว่า ก็แก้ไขทั้งฉบับ นะครับไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นอย่างไร เว้นหมวดพระมหากษัตริย์ ศาลรัฐธรรมนูญเองก็วินิจฉัยว่า ไม่เข้าข่ายล้มล้างการปกครอง
อืม
แต่ที่ดึงออกมาสี่มาตราเนี่ย นะครับสี่เรื่องเท่านั้น
ค่ะ
ปรากฏว่าดึงมาจากเรื่องที่ไม่เข้าข่ายล้มล้างการปกครอง มายื่นแก้ไขเป็นรายมาตรา แต่ปรากฏว่าก็มีการยื่นเข้าไประงับยับยั้ง อย่างที่ผมตั้งข้อสังเกตเมื่อวานนี้ว่าประเด็นเรื่องการคุ้มครองชั่วคราว นะครับที่มีการยื่นครั้งแรกของพวกสวกลุ่ม40และศาลรัฐธรรมนูญไม่รับ การที่พันธมิตรไปยื่นซ้ำนั้น นะครับแน่นอนที่สุดทีมกฎหมายของพันธมิตรก็ไม่ใช่ว่า จะดูสถานการณ์อะไรกันไม่ออก
ค่ะ
แต่เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า กลุ่มพันธมิตรเองหรือพรรคประชาธิปัตย์ นะครับเขาค่อนข้างจะรู้ หวย นะครับของศาลรัฐธรรมนูญ จะดีกว่าพวกเรา อย่างที่เล่าให้ฟังว่าสนธิลิ้มทองกุลพูดอะไรนั้น
ค่ะ
มักจะเป็นเช่นนั้น เช่นว่าจะแม่นายกสมชายวงศ์สวัสดิ์เข้าเฝ้า นะครับในงานเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่2 ธันวาก็พรรคพลังประชาชนก็ถูกยุบ นะครับเมื่อไม่กี่วันมานี้เนี่ยนะครับตอนที่พรบปรองดองเข้าสภา ก็ขึ้นไปบอกว่าจะมีข่าวดีจากศาลรัฐธรรมนูญ ก็ปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องมาตรา 68 ไปพิจารณา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมือง ที่รอดจากการยุบพรรค นะครับโดยศาลรัฐธรรมนูญ ต่างกรรมต่างวาระหลายครั้ง ไม่ว่าเรื่องการจ้างพรรคเล็กใส่ร้ายพรรคไทยรักไทย เรื่องการใช้เงินกู้นะครับยักยอกตลาดหลักทรัพย์การโทษนะครับของ TPI โพลีน ผ่านแมสไซอา มาอย่างพรรคประชาธิปัตย์258 ล้าน เกินกองทุนพัฒนาพรรคการเมือง29 ล้าน หลักฐานชัดเจนที่สุด แต่ก็สรุปความว่า นะครับคดีขาดอายุความ แม้กระทั่งเงินบริจาคนะครับของ East Water ซึ่งพรรคการเมืองไม่มีสิทธิ์ที่จะรับเองนั้น ปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์ไปได้รับแทนรัฐบาล แม้ว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล แต่ตัวพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมือง
ค่ะ
จะไปรับแทนไม่ได้ นอกจากเงินแล้วก็ยังมีน้ำ นะครับก็ไม่สามารถที่จะรับแทนได้เช่นเดียวกัน รวมกระทั่งเรื่องการ บริจาคเงินเข้าพรรคการเมืองความจริงก็เป็นแท็กติก นะครับเขา ก็ในกรณี 20,000 บาทนี้นะครับต้องเป็นเช็คขีดคร่อมหรือตัวแลกเงิน ก็เหมือนกับกรณีของผมถูกคุมขังเนี่ย นะครับสมัครเลือกตั้งได้แต่ว่าถ้าไม่ไปใช้สิทธิ์ก็ขาดคุณสมบัติ วินิจฉัยนะครับเทคนิคกันง่ายๆก็มีอันเป็นไปกันแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในวันพรุ่งนี้เองเนี่ย ที่ผมอยากให้พี่น้องประชาชนนั้น ได้ติดตามสถานการณ์ทางการเมืองอย่างใกล้ชิด และต้องมีสติให้มากที่สุด เพราะว่า สมมุติว่ามีความเลวร้ายแบบสุดๆเลย
ค่ะ
นะครับมองในโลกในจินตนาการเนี่ยนะครับสมมุติ ว่าเป็นไปตาม นะครับการยื่นคำร้องไป ปรากฏว่าสสและสวทั้ง312คน ให้พ้นจากสภาพการเป็นสมาชิก นะครับสสพ้นจากการเป็นสส สวพ้นจากการเป็นสว นะครับถ้าไกลกว่านั้นอีกตัดสิทธิ์ทางการเมือง สองนะครับมีการยุบพรรคการเมือง6พรรคตามการยื่นของพันธมิตรและพรรคประชาธิปัตย์และกลุ่มก่อนหน้านี้ทั้งหมด ปัญหาจะเกิดอะไรขึ้น ปัญหาก็คือว่า ถ้าจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งหลายคนก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ บอกว่าอย่าลืมตอนยุบพรรคไทยรักไทยเนี่ย สมาชิก14ล้านคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกอย่างเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น
ค่ะ
ถ้าเรามองโลกในแง่ร้ายนี่เป็นสมมติฐาน นะครับว่า แล้วถ้าผลอย่างนี้เป็นอย่างไร สภาพรัฐบาลจะเป็นอย่างไร ในกรณีนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่านายกรัฐมนตรี นะครับนายกยิ่งลักษณ์นั้นท่านไม่ได้เป็นสมาชิกท่านไม่ได้เป็นกรรมการพรรคเพื่อไทย และก็ไม่ได้ลงนาม ในจำนวน312ชื่อ เพราะฉะนั้นถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ นายกยิ่งลักษณ์ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ รวมกระทั่งว่า หัวหน้าพรรคเพื่อไทยเลขาธิการพรรคเพื่อไทย คุณจารุพงษ์เนี่ยลาออกจากการเป็นสส ไปก่อนหน้านี้แล้ว นะครับเพราะว่าตัวเองพอมาเป็นรัฐมนตรีก็ ลาออกให้ รุ่นน้องที่เป็นสมาชิกได้เลื่อนลำดับถัดมา คุณภูมิธรรมเวชยชัย ก็ไม่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับมีกรรมการพรรคอยู่เพียงแค่5คนเท่านั้น นะครับที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
นี่คือในซีกของพรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราเองก็คิดว่าสถานการณ์มันไม่มีอะไร แต่ว่าถ้าสมมุติว่า จะไปกันแบบนี้ คือพูดได้ง่ายว่าไม่เอาเหตุผลกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปกันอย่างนี้ ก็ต้องมีการเลือกตั้งซ่อม นะครับจำนวนสมาชิก นะครับ312คน
อืม
นะครับจำนวนมโหฬารเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เหมือนเลือกตั้งใหม่
ทีนี้ถามว่าระหว่างนั้นจะเป็นอย่างไร ระหว่างนั้นก็คือว่ารัฐบาลก็ยังบริหารงานอยู่ในสมัยปิดอยู่ ในการปิดสมัยประชุม
ประชุม
การเปิดสมัยวิสามัญก็ครบ3วันนี้ก็จบ
อืม
นะครับครบ3วัน ประชุมวันแรกสมมุติเรามีปัญหาขึ้นมานะครับไม่มีสมาชิกเหลือแต่ฝ่ายค้านอย่างเดียว ประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎร ก็ไม่เรียกประชุมต่อ2วันก็ปิดต่อ
องค์ประชุมไม่ครบ
นะครับก็คือหมายความว่า จะนับองค์ประชุมที่เหลืออยู่ก็ยังได้
ค่ะ
แต่ว่าเป็นอำนาจของประธานสภาไม่มานั่งประชุมต่อ
อืม
นะครับพอครบ3วันก็ นะครับไปชนเดือนสิงหาคม
ค่ะ
มีเวลาตั้งหลักเนี่ยนะครับมิถุนากรกฎาอยู่2เดือน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะไปมุมไหนก็ตาม เขาก็รู้เต็มอกว่า ถ้าจะล้มด้วยกระดานแบบนี้เนี่ย เลือกตั้งซ่อมพรรคเพื่อไทยก็กลับมาชนะอีก ถ้าจะยุบพรรคการเมืองนั้น ก็มีเพียงกรรมการพรรค5คนเท่านั้นที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพราะว่าเราผ่านประสบการณ์เรื่องการยุบพรรคเนี่ย นะครับมาแล้ว2พรรค คือไทยรักไทยพลังประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นมาตอนพรรคเพื่อไทยนั้น กรณีนายกยิ่งลักษณ์นั้นแม้เป็นกรรมการเป็นแค่สมาชิกธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง
อืม
และก็ไม่ได้ลงนามอะไรเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครที่คิดเกมกันว่า นะครับเมื่อวานนี้ หลังจากมีการไปยื่นหนังสือกันแล้ว
ค่ะ
บางคนก็มาสัมภาษณ์รายการวิทยุกันต่อว่า จะมีการยุบพรรคการเมืองกัน
อืม
ผมเองต้องเรียนไปยังศาลรัฐธรรมนูญว่า นะครับท่านตัดสินใจอย่างไรเป็นเรื่องของท่าน แต่บ้านเมืองนั้นเนี่ยนะครับ ที่ท่านพยายามมาอธิบายความ หลังจากเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น ถ้าจะอธิบายด้วยความภาคภูมิใจอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นคำวินิจฉัยกรณีนายสมัครสุนทรเวช หรือกรณีการวินิจฉัยเรื่องคดียุบพรรคการเมือง นะครับซึ่งท่านอธิบายว่าถ้าฝ่ายค้านคุยกับรัฐบาลได้ นะครับ พันธมิตรไม่ยึดทำเนียบเสื้อแดงไม่ปิดบ้านพลเอกเปรมเนี่ย ซึ่งข้อเท็จจริงก็เสื้อแดงไม่ได้ปิดบ้านพลเอกเปรม
ค่ะ
มีแต่พันธมิตรยึดทำเนียบและยึดสนามบิน และก็ปรากฏว่าไปยุบพรรคการเมือง